สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับเช่นเคยครับสำหรับครัวเอหนุมานฟิล์ม วันนี้เนี่ยจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่อง หนังที่ต้องเสียเงินนะครับ เพราะว่า ในปัจจุบันนะครับ ผู้ปกครองเนี่ย จะอย่างที่รู้กันว่ามันจะมีหนังที่ได้เงินกับเสียเงิน หนังที่ได้เงินเป็นแบบไหน หนังที่เสียเงินเป็นแบบไหน ถ้าดูคลิปนี้แล้วคุณจะรู้ทุกอย่างเลยครับว่ามันเป็นยังไง อย่างที่บอกครับว่าในโลกปัจจุบันนะครับ สื่อโซเชียลเนี่ยครับมันมีกระจายมากมาย หลายอย่างเลยครับ ทีเนี้ยเราต้องบอกว่า หนังที่เสียเงินน่ะมันคือหนังที่ได้เงินน่ะมันคือหนังอะไร หนังที่ได้เงินเนี่ยคือการที่เราเนี่ยครับไปรับจ้างอย่างที่เราไปเล่นช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 ช่อง 9 หรือว่าช่องต่างๆ หรือว่าภาพยนตร์ต่างๆนะครับ ถ้าเราไปเข้าฉากโดยการ casting แล้ว cast ผ่าน อันเนี้ยเราจะได้เงิน แล้วส่วนมูลค่าเงินนะครับ มันก็จะตีเป็นตามความสามารถของเราตั้งแต่ เอ็กต้าบ้าง ตัวประกอบบ้าง สมทบ main บ้าง หรือว่า เป็นนักแสดงนำอันเนี้ยเป็นหนังที่เราได้เงิน หนังที่เราได้เงินแน่นอน 100% จะมากหรือน้อยอยู่ที่ความสามารถของเรา จำไว้นะครับ จะได้เงินเท่าไหร่เนี่ยอยู่ที่ความสามารถของพวก ของตัวเรา อันนี้คือหนังที่ได้เงินแน่นอน อันเนี้ย ถามว่าการที่จะได้เงินมันง่ายไหม มันยากไหม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความสามารถแต่ละบุคคล ส่วนใครเดินเข้าไปปุ๊บแล้วเนี่ยได้เป็นพระเอกนางเอกเลย อันนี้อ่ะในณปัจจุบันก็มีแต่มีน้อย หรือใครเดินเข้าไปปุ๊บอ่ะได้เป็นสมทบเมน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตามความสามารถจำไว้นะครับ อันเนี้ยได้เงิน 100% อ่ะต่อมา หนังที่เสียเงินณปัจจุบันเนี่ยมันมีหนังที่เสียเงิน ละครที่เสียเงิน ละครทั่วไปเนี่ยครับที่แบบอ่ะจะเป็น ช่องต่างๆ ผู้จัดอาจจะไปซื้อเวลามา ถามว่า ทำไมต้องเสียเงิน เสียเงินไปเพื่ออะไร เสียเงินไปทำไม แล้วทำไมต้องไปเสียเงิน อันเนี้ยมันมีผู้ปกครองบางกลุ่มก็ ไม่เข้าใจ บางกลุ่มก็เข้าใจครับว่า เราต้องยกตัวอย่างนี้ก่อนครับว่าการที่เราจะ ให้ลูกของเราเนี่ยครับได้ความสามารถพิเศษต่างๆ เสริมสร้างประสบการณ์ต่างๆเนี่ยอย่างแรกเลยมันก็ต้องเสียเงิน อย่างสมมติว่าให้ไปเรียนว่ายน้ำเราก็ต้อง จ่ายค่าครูสอนว่ายน้ำให้ลูกไปเรียนฟุตบอลเราก็ต้องจ่ายค่าเรียนค่าโค้ชอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับให้ลูกจนแม้กระทั่งให้ลูกไปเรียนพิเศษให้ลูกไปติวเนี่ย เราก็ต้องเสียเงิน แต่สำหรับ การแสดงเนี่ยครับถ้าคุณให้ลูกไปเรียนการแสดงก็ต้องเสียเงิน แต่บางคนบอกว่าเอ้ยไม่เรียนได้ไหมฉันเก่งแล้วได้ คุณไม่ต้องเรียนก็ได้ ก็ไป cast เลยครับ ถ้าไป cast ผ่าน คุณก็จะได้เงิน แต่สำหรับบางคนนะครับที่เขา cast ไม่ผ่านเนี่ย cast ไม่ผ่านเพราะอะไร ความสามารถไม่ถึงบุคลิกภาพไม่ได้ หน้าตาไม่สวยไม่หล่อดวงไม่ดี เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ครับเขาก็จะถอยกลับมาคิดว่า ทำไมเขาถึง cast ไม่ผ่าน ถ้าเขา cast ผ่านเขาก็จะได้เงินอย่างที่บอกครับว่า เล่นหนังแล้วได้เงิน แต่ สำหรับคนที่ไม่ผ่านล่ะครับ เขาต้องทำไง หรือว่าเขาต้องไป cast เรื่อยๆ cast เรื่อยๆ cast เรื่อยๆจนกว่าเขาจะผ่าน บางคนแบบ10 ปีแล้วยัง cast ไม่ผ่านเลยยังไม่ได้เป็นพระเอกนางเอกเลย ทีนี้มันก็มาเข้าสู่ขบวนการครับ หนังที่เสียเงินเนี่ยอย่างที่บอกว่าเสียไปทำไมเสียไปเพื่ออะไร คนกลุ่มที่เขา cast ไม่ผ่านนะครับ หรือว่า เขาไม่มั่นใจในตัวเองว่า เขาไปเขาจะ cast ผ่านหรือเปล่า ทีนี้มันก็เกิดโปรเจกต์ต่างๆครับในกลุ่ม โรงเรียนสอนการแสดงต่างๆครับเขาก็จะรวบรวมเงินถามว่า ทำไมต้องจ่ายเงินล่ะ ทำไมต้องเสียเงินเล่น ก็อย่างที่บอกครับหนังได้เงินมันต้อง cast แต่หนังที่เสียเงินเนี่ยมันอยู่ที่ความพอใจของผู้ปกครอง สมมติว่า ผมจ้างนักแสดงที่แบบว่าเป็นมืออาชีพเลยครับ มาเล่นประกบกับ ลูกๆของคุณเนี่ย ผมก็ต้องมีค่าใช้จ่าย จ้างดาราที่มืออาชีพ ต้องจ้างผู้กำกับที่เป็นมืออาชีพ จ้างทีม production ที่เป็นมืออาชีพ สุดท้าย ก็ต้องจ่ายค่าเวลาของช่องต่างๆ ครับ ที่เราซื้อเวลาไว้ ถามว่าเออทำไมไม่หาสปอนเซอร์ล่ะ อันนี้ ไม่จำเป็นต้องหาครับสปอนเซอร์ เพราะว่าจุดประสงค์คือ เราเพื่อจะสอนนักเรียน สอนเกี่ยวกับการแสดง แต่เราจำลองสถานการณ์จริงว่า เราทำกองละครเนี่ยขึ้นมา เพื่อให้คนที่ไม่เก่งอะครับ คนที่ไป cast แล้วไม่ผ่านมาลองเล่น ถ้าไป cast เนี่ยเขาอาจจะได้เป็นสมทบได้เป็นตัวประกอบ แต่ถ้าเขามาเล่นละครที่เขาเสียเงินหรือว่าจ่ายตังค์ไปเนี่ย เขาก็จะได้เล่นเป็นตัวหลัก พอเขาได้เล่นเป็นตัวหลักเนี่ย ถ้าเขาเก่งเขาก็จะเอาโปรไฟล์ตรงนี้ครับ ไป cast แต่ถ้าไป cast แล้วเนี่ย ผู้กำกับเขาเข้าตา เอ้ยคนนี้เล่นได้ character ชัดเจนนะ ฉีกบท อันเนี้ยเขาก็จะมีโอกาสมาก ที่จะไป เล่นหนังที่เขาได้เงินครับ แต่ทีเนี้ย โดยทั่วไปแล้วอะครับ ผู้ปกครองอะเขาก็จะมาจ่ายเงินให้ลูกเล่นตาม rate ต่างๆ แต่ทีเนี้ย สิ่งที่อยากจะเตือนนิดนึงครับ ก็คือบอกว่า เราก็ต้องควรดูคุณภาพของทีมงาน production เราก็ต้องควรดูว่า ผู้กำกับเป็นยังไง ผู้จัดเป็นยังไง แล้วผลลัพธ์ที่เราได้ครับ เราได้คืนกลับมา มากแค่ไหน ไม่ใช่เอาเงินไปแบบละลายทิ้งอะครับ หนังที่เราไปเล่นเนี่ย เป็นหนังแบบไหน ดาราที่เข้ามาประกบเราเนี่ย เป็นดารามืออาชีพแค่ไหน หรือว่าผู้กำกับเนี่ย มีประสบการณ์ด้าน ในวงการบันเทิงเนี่ยมากแค่ไหนอันนี้เราก็ต้องดูเราก็ต้องกรองครับ แล้วก็การเล่นแล้วเสียเงินเนี่ยเราก็ต้องดูแบบ เขาเรียกว่าดูกำลังของเราด้วยว่าเรา พอพร้อมที่จะจ่ายหรือเปล่าแล้วก็ เราคุ้มที่จะเล่นหรือเปล่าเล่นไปแล้วคุ้มหรือเปล่าสมมติว่า ตั้งโปรเจกต์นึงขึ้นมาจะทำหนังสั้นเนี่ย ก็จะมีผู้ปกครองก็จะมาสนับสนุนเท่านี้เท่านี้เท่านี้ โปรเจกต์นี้มีประมาณ10คนนะอะไรเงี้ยก็มีการจ้างทีมงานมีจ้าง production มี การ เข้าห้องตัดต่อมีการแบบออกอากาศทั่วไปซึ่งบางคนเนี่ยครับเขาทำโปรเจกต์เนี้ยแล้วบางคนเขาติดใจเขาก็อยากทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบางทีแบบ ชอบไปเล่นสายพญานาคบางทีแบบชอบ หนังภาพยนตร์เกี่ยวกับหนังสั้นเกี่ยวกับผจญภัย หนังเกี่ยวกับดราม่าหนังเทิดพระเกียรติ หรือว่าจะเป็น หนังสะท้อนสังคมอันนี้บางคนเขาติดใจเขาก็จะเล่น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 ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเนี่ยคือที่มาของคำว่าหนังที่เล่นแล้ว ทำไมต้องเสียเงินถ้าบางคนบอกว่า เฮ้ยทำไมต้องเสียเงินทำไมต้องเสียเงินถามหน่อยครับ ถ้าเราไม่จ้างทีมงานใครจะมาถ้าเราไม่จ้างผู้กำกับครับใครจะมาค่าออกอากาศค่า on air เนี่ยครับใครจะมาจ่ายให้ ซึ่งบางคนเขาก็แบบ ว่าพูดส่งๆนะพูดส่งๆนะเนี่ยเล่นหนังมันต้องได้เงินเล่นละครมันต้องได้เงินแต่เวลาผมส่งเด็ก ไปค่ายต่างๆเนี่ย ส่งไป10คนผ่านคนเดียวและอีก9คนล่ะครับทำไงอีก9คน ก็จะให้ไปต่อกันล่ะครับหรือไม่บางทีคุณบอกว่าเอาอีก9คนก็กลับไปฝึกฝนแล้วใครล่ะครับที่ฝึกฝนเขาอะ ครูคนไหนอะครับที่เขาจะยอมแบบขับรถมาสอนอีก9คนให้ เราจะหาสตูที่ไหนล่ะครับค่าสตู ค่าครูที่มาสอนเนี่ย เขาก็ไม่ได้มาฟรี เราก็ต้องจ่ายเงินค่าแรงให้เขาไปจ่ายเงินค่าน้ำมันค่าข้าวค่าน้ำอะไรเข้าไป มันก็ต้องเป็นค่าใช้จ่าย นี่แหละครับเป็นที่มาของคำว่าหนังที่เสียเงิน แล้วก็หนังที่ได้เงินแต่ณปัจจุบันเนี่ยครับค่ายหนุมานเนี่ยเราสอนการแสดงเป็นรุ่นๆ ถ้า เด็กคนไหนเนี่ยที่เขาสนใจในการแสดงและเขามีแววในการแสดงเนี่ยเราจะคัดแยกออกมาคัดกรองออกมา เพื่อที่เราจะส่งงานให้ครับแต่การส่งงานให้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ ความสามารถของแต่ละบุคคลด้วยนะครับที่ว่าเราส่งไปแล้วเนี่ย มี feedback กลับมากับทางค่ายมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยครับอย่างล่าสุดที่เราส่งไปเราก็ ส่งไปเป็นนางเอกช่อง GMM อะไรเงี้ยครับแล้วก็ส่งไปเป็นสมทบตามกองละครต่างๆเงี้ยก็ประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งครับส่วนบางคนอย่างเงี้ย เขามาเรียนการแสดงแล้วเราก็จะสอนให้ เขาอะครับฝึกมีตัวตนในสังคมให้มากขึ้นซึ่งบางคนน่ะเขาก็ไปทำสื่อโซเชียลออนไลน์ไปเล่น TikTok ไปเล่น IG ไปเล่น Facebook อะไรเงี้ยจนมีคนติดตามเยอะแยะมากมายจนเกิดธุรกิจการมีรายได้ขึ้นมาเกิดการเป็น creator ขึ้นมาเกิดการเป็นยูทูบเบอร์ขึ้นมาเขาก็จะ เปลี่ยนมุมมองของการที่ว่าจะไปเล่นหนังใหญ่หรือว่าไปเล่นละครซึ่ง หนุมานและผมเนี่ยครับจะสอนเสมอว่าเวลาทำอะไรให้ทำสิ่งที่มันใกล้ตัวมากที่สุดแล้วก็ทำสิ่งที่มันลงทุนน้อยที่สุดซึ่ง ถ้าเราลงทุนน้อยแล้วเนี่ยแล้วเราทำสิ่งที่มันใกล้ตัวเนี่ย เวลา เราผิดหวังนะครับ เวลาเราผิดหวังเนี่ย เราจะเสียใจน้อยแล้วก็ ถ้าเวลาเราสำเร็จเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเรา ได้กำไรมากกว่าเพราะเราลงทุนน้อยแล้วก็ลงทุนต่ำ วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับอยากจะฝากไว้สำหรับหนังที่ ได้เงินกับ หนังที่เสียเงิน ฝากไว้ครับฝากไว้เพราะว่าผู้ปกครองบางคนเนี่ยบางกลุ่มเขาก็ไม่เข้าใจส่วนบางกลุ่มเนี่ยเขาก็เข้าใจบางกลุ่มเขาก็ไม่ใช่แต่อยาก ที่จะให้อยากเน้นเลยนะครับควร ดูคุณภาพของผู้จัดคุณภาพของทีม production แล้วก็คุณภาพของคุณภาพหนังครับว่าเขาทำออกมาแล้วอะ สิ่งที่คุณลงทุนไปอะมันคุ้มหรือมากแค่ไหนเพราะในปัจจุบันนะมันมี การแข่งขันที่สูงมากครับไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ไม่ว่าจะเป็น creator ต่างๆในปัจจุบันค่อนข้างที่จะมาตรฐานด้วยอุปกรณ์ต่างๆที่ออกมาณปัจจุบันนะครับวันนี้ก็มีฝากไว้แค่นี้ครับแล้วพบกันคลิปหน้า ก็ฝากช่องหนุมานฟิล์ม ช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วย Subscribe แล้วก็ช่วยแชร์นะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับลูกๆของท่านแล้วก็ผู้ปกครอง ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ